อะไรอีก อิหยังครับ อิหยัง
ห่อก๋วยเตี๋ยวนี่
เป็นหยังก่อนครับ เป็นหยังก่อนนะ
ห่อก๋วยเตี๋ยวจักถุงเนี่ย
หมายถึงว่าให้ผมเลี้ยง
ครับ
เอามาแต่ไส เป็นจั่งใดนี่ คือจะมาพี้แล้วครับนี่
ผมก็ขอทานไปเรื่อยครับ
โอ้ยเนาะ
อาชีพขอทาน
เป็นว่าก็ได้เนาะ
เลี้ยงผมนี่เด้อเจ้านายเด้อ
โอ้ ครับ ผมมาปล่อย ผมมีเงินบ่หลายเนาะบัดนี้เนาะ โอ้ยเนาะ เดี๋ยวติ เอาไป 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 ผมเลี้ยงไป
หนึ่งถุง
เอาหนึ่งถุงไป ไปเอาเลย ไปครับ ครับ โอ้ย จู่ๆ ก็ย่างเข้ามาโลดครับ ไอ้ ฮู้จักลาวบ่ไอ้นี่ ฮู้จักลาวบ่ เอาให้ลาว เอาให้ลาวจักถุงแหน่ เดี๋ยวผมสิจ่ายเองดอก เอาให้ลาวจักถุงแหน่ เดี๋ยวข้อยซื้อให้เด้อพ่อใหญ่เด้อ เออ ซื้อให้ เออ เอาให้ลาวแหน่ เดี๋ยวผมจ่ายให้เอง โอ้ย เอาไป ไป ซอยๆ กันไปครับ เอา กินต่อครับ นั่งกินนำแม่ญิงต่อไปเลย